ระหว่างรอเรียนในคลาสต่อไป ตุ้ยก็ขอดอดมาดีดกีตาร์ในเพลงรักเธอสุดหัวใจ
เหลือกี่วัน อีกกี่คืน ที่จะมีเธอ เหลืออีกกี่ลมหายใจ ที่จะได้เจอกับความสดใส เวลามีน้อยเหลือเกิน ที่ฉันได้เตรียมหัวใจ ว่าภาพที่เคยเห็นไม่นานจะเป็นแค่ความหลังไป ต่อจากนี้ นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ เก็บเอาวันเวลาแต่ละหยดหยาดไว้ข้างใน จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ
กับลูกศิษย์ทั้ง ห้า คนที่ฝ่าด่านมาจนถึงรอบสุดท้าย แต่ครูเป็ดวาเนสซ่าก็อดห่วง blocking และการ entertain คนดูไม่ได้ เลยต้องแนะให้ใส่ลีลาในเพลงและโฟกัสคนดูให้มากกว่านี้
เมื่อวานเราก็พูดไม่รู้ว่าให้กำลังใจมากพอหรือยังนะ แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของ ของเรื่องอื่นๆอ่ะซึ่ง มันเป็นภายนอกที่ที่เราก็ต้องประคองตัวเองที่เราต้อง ต้องระวังระมัดระวังใช่ไหมคะ เมื่อวานก็ก็ได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะรู้สึกแบบ รู้สึก รู้สึกว่าพวกหนูใส่ใจ แล้วก็ตั้งใจ แล้วก็ ด้วยความที่ครูเป็ดบอกว่ามีทุนมาน้อยเนี่ยซึ่งมันน้อยจริงๆแล้วก็รู้สึกสงสารมาก สงสารจริงๆนะ มาถึงก็โอ้โหมาเต้นยังกับจะไปแข่งโอลิมปิก อย่างพวกเราเนี่ยเป็น เป็นคนที่อยู่ในสายอาชีพเนี้ยเพราะเรา เราเรียงคิวกันมาออดิชั่นเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามาล่าฝันเนี่ยพอเราได้มาแล้วอะลองนึกถึงโอกาสคนที่เขาไม่ได้ดิ เขาก็ต้องคิดว่าเขามีดีเหมือนกันนึกออกป่ะแต่ทำไมเขาไม่ได้ เสียใจป่ะ ดีใจไหม มันคนละขั้วเลยนะ เก้าวีที่หนูอยู่ในทันเดอร์โดมหนูยังมองคนแค่ตรงนี้อยู่เลยอะ หนูยังเล่นกับคนแค่ตรงเนี้ยเรากูเป็ดนั่งอยู่ข้างหลังอะ แล้วยังไม่เห็นแบบ สมมุติว่าไฟส่องมาเรามองไม่เห็นหน้าคนหรอกแต่เราต้อง pretend อะ ว่าเราส่งไปให้ถึงเพราะว่าเขาเห็นเราอะ เราอะมองไม่เห็นจริงๆแต่เราต้องแบบ มันต้องมันต้องเป็นอาการของ ของนักแสดงอ่ะ มันต้องทำอ่ะ เพราะหนูยังเล่นอยู่แค่นี้อยู่เลยแล้วถ้าหนูไป Impact แล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะ แล้วพูดพูดพูดบ่อยแล้วนะพูดว่าเฮ้ยมองสูงเฮ้ยมองบน มองไกลๆคนมาดูเขาก็อยากดูไกลๆยิ่งคนที่เขานั่งไกลอ่ะ แปลว่าโอกาสที่เขาจะเข้าหาเราอ่ะมีเยอะหรือน้อย น้อย ทำไมเขาถึงนั่งไกลอ๋อว่าโอกาสเขาน้อย แต่เขามาดูเรา คือคนทุกคนมาดูเราเราให้ความสำคัญหมดเพราะฉะนั้นทำไมข้างบนเราลืมล่ะ แล้ว Impact นี้มันจะกี่ชั้นที่รัก
ในคลาส dance ครูเป็ดทำเซอร์ไพรส์ให้เหล่านักล่าฝันด้วยการพาครูโมเมณภัสสรบูรณสิริมาสอนน้องๆ
ครูเป็ดทำงานกับน้องมะเมย์ตั้งแต่น้องมะเมย์เด็กๆใช่ไหมแล้วก็ทำอัลบั้มทำอัลบั้มใช่ไหมเสร็จปุ๊บน้องมะเมย์ก็มาเรียนเต้นนะคะวันนี้ก็
อย่านับอายุนะอาย
พี่โมเม จะมาให้ความรู้เรื่องเต้นนะแต่ว่าในเรื่องของการแสดงบนเวทีพี่โมเมก็จะมาดูให้ด้วย นิดนึงอีกวิกเดียว เอาให้สุด
I know what girls want, I know what they like, like they wanna stay up and party all night.
เอาทุกอย่างที่ตัวเองมีทุกอย่างที่เป็นตัวเราทุกอย่างที่จะสามารถ ออก เข้า
จากนั้นครูบัวได้ให้น้องๆนักล่าฝันตีความเพลงผ่านการเล่นละครหรือแสดงเป็นลักษณะท่าทางต่างๆ
นะ อย่าทำอย่างนี้เลย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วซาก็ต้องขอตัว
ซาร่าไป
พี่รู้ว่าที่แล้วมาพี่ทำให้ ทุกอย่างมันเสียเวลาไปโดย เปล่าประโยชน์อะ
ซาไม่อยากจะอยู่ค่ะ เพราะว่า กลัวน้ำตามันจะไหลกับเรื่องราวเก่าๆ
พี่ขอโทษนะทีหลังพี่จะไม่ทำอย่างนี้แล้วไง พี่ก็เสียดายวันเวลาที่พี่ มีกับล่าเหมือนกันนะ
ซาร่าตั้งใจออกประตูไปเลย
เพราะว่าน้ำตาซามีค่า ที่จะมาเสียให้กับเรื่องราวเก่าๆ
เอาอีกแล้วเป็นถีบติดตัว
ตุ้ยเป็นไงถ้าเกิดดีขึ้นมาสำหรับตัวเองสำหรับเพลงด้วย
เพลงผมพอเข้าใจครับแต่ถ้าให้เล่าผมเล่าไม่ได้
เล่าไม่ได้ใช่ไหมแต่ได้ feel ป่ะ
ได้อยู่แล้วครับ
เข้าใจว่าเข้าใจว่ายังไงตอนนี้
ประมาณว่าเนี่ยครับประมาณว่า ประมาณว่าผู้ชาย ลาจากไปแล้วอ่ะกำลังมันมันกำลังจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ เหมือนกับพร่ำพรรณนาขึ้นมาอยากให้ผู้หญิงเขารู้ว่าแบบ ถ้าเกิดมีโอกาสจะไม่ให้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
กิจกรรมต่อมา Acting Trainer ได้ให้เด็กๆ พูดและร้องออกมาเป็นภาษาต่างดาว เพื่อให้น้องๆ นักล่าฝันเข้าใจเรื่องการสื่อสารมากยิ่งขึ้น
อยากให้พูดเป็น เป็นภาษาที่ไม่มีในโลกนี้
เอาแล้วไง
อาเชียว
นั่นไงว่าแล้วไง
อย่างนี้เลยไม่ไม่เป็นคำ
อังปังกงเต็งเข่ง สกังตึงกังตึงกง ทรงสิงยิงจังเฮง เจงทรงเวง เจเจงเซ็งทรง ตึงกงเซ็งเข่งตงเน่ง เซ็ง กงจางเข่ง สิงเซ็ง ตงเล่งเจงจริง มาชมวยชิงกุย เปียเสียลีก็ดึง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 ไอ้คำว่าละสวยงอยดึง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 จงมวยลงมึงปักย้อยดึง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 
เซ็งเซ็งสงฟอง อันปังแกงเซ็งเซ็งกง ฟังงกงปัง
ก็กิ
โอ้ เจ้าตัวบ้าตัว
เซ็งเป็นสัง
พี่แดนไปช่วย
แล้วต่อด้วยเต้นตามสเต็ปกับลีลามันๆ
ต่อมาก็บอยกับตุ้ยที่เขาทั้งคู่ไม่ค่อยถนัดเรื่องแดนซ์สักเท่าไหร่พอครูโมเมเรียกออกมาให้เต้นเป็นคู่สเต็ปก็ออกมาจะดูคลุกคลุกคลักคลักชอบกลนะครับจนเจ้าตัวอดไม่ได้ที่จะขำตัวเองครับ
แต่ลืมท่ายอดฮิตได้ไง
ส่วนแซร่าขอฉายเดี่ยวมาเต้น ด้านของตุ้ยหลบมุมมาตั้งสายกีตาร์แล้วซ้อมเพลงรักเธอสุดใจ
เพี้ยนก็ คน นี้ เพี้ยนก็ เหลืออีกกี่วัน อีกกี่คืน ที่จะมีเธอ เหลืออีกกี่ลมหายใจ ที่จะได้เจอกับความสดใส จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ และจะย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันไกล ว่ารักเธอ